ทำกล้วยทอดกินนะคะ ทำกล้วยทอดกล้วยทอดนะคะ ทำกล้วยทอด ทำกล้วยทอดนะคะ ทำกล้วยทอด ทำกล้วยทอดกล้วยทอด ทำแป้งข้าวโพดนะคะ ทำกล้วยทอดกินค่ะนะคะ ทำกล้วยทอดนะคะ ทำกล้วยทอดกินนะคะ ทำกล้วยทอดกิน ทำกล้วยทอดกิน กล้วยทอดกิน ทำกล้วยทอดกินนะคะ กล้วยทอดของเรานี่ กล้วยทอดแบบ กินแบบ น้ำตาลไม่ใส่นะคะ น้ำตาลไม่ใส่นะคะ กล้วยทอดของเรานี่ใส่พริกไทยด้วยนะคะ กินแบบ มีคุณภาพนะคะ <laughs> กินแบบมีคุณภาพนะคะ ไม่เอาแป้งเยอะนะคะ ไม่เอาแป้งเยอะนะคะ เดี๋ยวไข่มาใส่ทั้งใบค่ะนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่นะคะ หวัดดีจ้า ทำอาหารว่างกินนะคะ ไม่อยากกินข้าวค่ะ ไม่อยากกินข้าวนะคะ ก็เลยจะทอดกล้วยกินนะคะ ทอดกล้วยกินนะคะ กล้วยกล้วยค่ะ กล้วยค่ะนะคะ กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ ทอดกล้วยค่ะนะคะ ทอดกล้วยกินค่ะ ไม่อยากกินข้าวนะคะ กินข้าวก็เบื่อนะคะ เบื่อข้าวนะคะ เบื่อข้าว เบื่อข้าวนะคะ เบื่อข้าวจ้า เบื่อข้าว เบื่อข้าวนะคะ เบื่อข้าว เบื่อข้าว ใส่น้ำมันก่อนนะคะ เบื่อข้าวนะคะ เบื่อข้าวค่ะ ปาดกล้วยกันนะคะ ใครหนอ ใครหนอ หวัดดีจ้า พี่ใหญ่วาวาค่ะ ไปแล้วค่ะป้า โอเคค่ะ มาแล้วครับ โอเค bye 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 ค่ะ bye bye <laughs> จะทอดกล้วยกินค่ะ ทอดกล้วยกินนะคะ <laughs> ทอดกล้วยกินค่ะนะคะ ไม่ติดกระดุมเนาะ มันอ้วนเยอะเกินไปนะคะ ทอดกล้วยกินนะคะ ทอดกล้วยค่ะ ทอดกล้วยนะคะ ทอดกล้วยค่ะ กินกล้วยด้วยกันเด้อ กินกล้วย ทอดกล้วย ทอดกล้วยจ้า ทอดกล้วย ทอดกล้วยนะคะ เดี๋ยวกินกล้วยทอดด้วยกันเด้อ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ กินกล้วยทอดด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะนะคะ โอเคนะคะ ทอดกันนะคะ ได้กี่นาทีแล้วคะได้9 นาทีแล้วนะคะ โอเค โอ้ย สองลูก สามลูก ล้างถ้วยล้างชามก่อนนะคะ ล้างถ้วยล้างชามนะคะเพื่อนๆ ล้างถ้วยล้างชามนะคะ หัวไชโปค่ะไชโปไว้ผัดไข่นะคะ ผัดไข่จ้า ใส่น้ำมันกระเด็นใส่นะคะ 13 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยล้างจานนะคะ เผลอไม่ได้นะคะ กล้วยมันจะไหม้นะคะ กล้วยมันจะไหม้จ้า ได้แล้วได้แล้วนะคะ กี่นาทีแล้วคะเหลือ4 นาทีนะคะ โอเคค่ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ ล้างมือล้างไม้นะคะ ล้างมือล้างไม้นะคะ 6 นาที โอเคค่ะ จานใส่นะคะ จานใส่ค่ะ กล้วยทอดนะคะกล้วยทอดนะคะ โอเคค่ะ